เดี๋ยวแต่พี่มีไลน์ของแม่อยู่ถ้ามีคนสนใจก็ไม่ยาก สีธรรมชาติหมดเลย
ผ้ามันน้อยค่ะมันทำไม่ทันได้แค่นี้เอง
เหรอโหแค่นี้ก็อลังการงานสร้างแล้ว
ค่ะมันต้อง 200
สีธรรมชาติทั้งหมดเลยเนาะปกติเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติต้อง200ผืนอันนี้ไม่ถึง100
โอ้โห
ถ้า200ผืนมันคือแบบว่าร้านเรามีผ้าเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้มันมีอยู่แค่นี้เอง
อลังการมากเลย แต่สวยมากเลยอะ
นี่อะไรเนี่ยมาใหม่
ไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ย
เออสวยมากเลยอ่ะพี่ก็มีผืนหนึ่งของ เรานั่นแหละ แต่ไม่ขายหรอกก็ไว้ใส่เองเพราะเราต้องมีเก็บไว้บ้างโอ้โหสวยจริงๆเลย สีธรรมชาติทั้งหมดเลย
ตัวนี้น่าจะ เอามาจากประกวด
เหรอ
ตัวนี้ว่าพอประกวดอันนี้ไหมบ้านแท้ๆเลยก็ว่าปั่นเองเลย
ดูหน้านางสิ อ๋อเหรอ
สีธรรมชาติทั้งหมดเลยตัวนี้ เพราะว่าเราส่งประกวดเขาเน้นไงคะ
มันกี่เม็ดอันเนี้ยทำไมดูเหมือนยาว4
4 เมตร
เม็ดใช่ไหม
ใช่คือเขาเน้นต้องเป็นไหมบ้านแล้วก็สีธรรมชาติก็ขึ้นยืนหมดเลย
อ๋อโหสวยมากเลยอ่ะ present ได้ยินเสียงอยู่
ได้ ต้องบอกพี่ฉันพูดไม่ออกเลยนะ
เออพอคุยเองก็คุยได้
ใช่แล้วผืนนี้หนูทอเองเนี่ยหนาเลยจับดูเลย
อ๋อเหรอ เนี่ยนะ
หนามาก
อุ้ยสวยมากเลยนี่อาบน้ำยานี่จะสวยมาก
มันหนักมาก
โอ้โห4 เม็ดทั้งหมดเลยใช่ไหมที่โชว์เนี้ย
4 เมตรใช่ค่ะถ้าอยู่ข้างบนใน4 เมตรยกเว้นที่มีตุ้งติ้งอะค่ะชายคุย
ชายคุยโอ้ดูชายคุยก็สวยมาก ตัวนี้ก็จะเป็นงาน1 คูณ 2 เมตรเนาะ
ค่ะ
สีธรรมชาติทั้งหมดเลย
อันนี้4 เมตรถ้ามีตุ้งติ้งจะเป็น2 เมตร
อ๋ออันนี้4 เมตร
ค่ะ
เผื่อว่าลูกค้าสนใจเดี๋ยวถ่ายช้าๆกัน สวยมากสวยๆอ๋อหัวลังผึ้งอ่ะ
ตัวนี้ไหมอันนี้เขาเรียกโฮรังผึ้ง
present เลย
โฮรังผึ้งอ่ะมันจะแบบยุกยิกยุกยิกเต็มเลยมันจะไม่เป็นแบบเป็นเส้นเป็นแนวเงี้ยค่ะใช่เหมือนรังผึ้งอ่ะดูเป็นจุดๆเป็นรังผึ้ง
เนาะ อ๋อ อือฮึเยอะๆหน่อย
โฮลเกียต
หัวเกียรอ๋อหัวเกียรหัวเกียรไทยไหมนะ
ค่ะ คืออันนี้อยู่ที่ 12,000
โอ้สีกี่ละออแต่เป็นสีธรรมชาติไหมหรือว่าเคมีตัวนี้
เป็นเคมีค่ะแต่ว่าเราจะทำไม่ให้มันตกสี
ก็ดูสีมันแปลก
เราจะมีเทคนิคการย้อม
อืม ใช่ของแม่เก่งอยู่แล้ว
ไม่ย้อมค่ะหนูย้อมไม่ได้หรอก
เออระดับปรมาจารย์อยู่แล้ว
เนี่ยค่ะ อันนี้2 เมตรไงเนี่ยค่ะจะเป็นโฮลเกตอย่างเงี้ยเลยเนี่ย
เออโหละออหนูโหลเกียร
ค่ะ
โอ้สีกี่ละออไหมนะ สีน่าละออแล้วหนู
นั่น
เอา
หน่วยงานซื้อไปผืนหนึ่งเมื่อกี้เลย
ของกระหัดที่ว่าเป็นลายของที่ว่าไหนไหนโชว์หน่อย
นี่ค่ะ ไหนเนาะ นี่มีผืนเดียวค่ะ
เออใช่
นี่
ของกระหาดเห็นแม่โชว์ให้วันนั้น
ค่ะมีผืนเดียวอันนี้สวยมากเลยทอได้ผืนเดียว
โอ้เออเดี๋ยวพี่มีเงินจะหาเก็บซื้อเอา
ตัวนี้มีผืนเดียวเลยสวยมากเลยแล้วสีมันละมุนนะคะ
สวยมากเลย สวยมากลายตำบลกระหารเดี๋ยวหาเงินเก็บมาซื้อไป
สวยสวยมาก
นิ่มพริ้วมากเลยสีธรรมชาติด้วย
ค่ะ สีนี้สวยมาก
สวยจริงๆเป็นผ้าครามใช่ไหม
ค่ะ แล้วผ้าเขาหนานุ่มด้วย
หนาด้วยอ่ะกลางเลยโชว์เลย สวยมากโอ้โหนิ่มพริ้ว เดี๋ยวหาเงินก่อนเห็นแม่แจ้งมาอยู่ว่ากำลังทำโอเคอันนี้ก็สวย
ค่ะ อันนี้หนูก็ทอเห็นไหมอันนี้เป็นสีธรรมชาติย้อมเอง
เรา
ไอ้ไหมพูดไปไหมยีนะคะ
สีธรรมชาติทั้งนั้นเลย สนใจสอบถามได้นะคะนี่โอ้ยเสียงพี่แบบ <laughs> เป็นหวัดใหม่ๆเสียงยังไม่ปกติ
อ๋อ
อุ้ยสวย
พี่ซื้อผ้าหนูวันนั้นจะไปซื้อ
ใช่
ดอกบัว
ใช่
หนูจำได้ไง
ก็พี่ จำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้
ที่ตัวเองไป
ใช่แบบรักไง
ที่กระหาน่ะ ก็แม่ตัวเองไปสอนวิธีการย้อมสีธรรมชาติไง
ไม่คืออยู่ๆมันแวบมาในหัวไงอ๋อ
<laughs> พี่ก็ซื้ออยู่ซื้อหลายผืนอยู่
เนี่ยตัวเนี้ย ไหน
นี่
แต่จำได้ว่าวันแรกน่าจะซื้อดอกบัวหรือเปล่า
ใช่ เมื่อตะกี้ก็ซื้อดอกบัวให้พี่ไพ่อาจารย์อีกคนหนึ่งที่10,000 กว่าน่ะ
ค่ะ
สวยมาก
เนี่ยตัวเนี้ยสวย
เนี่ยพี่หาเงินซื้ออยู่
ไม่แพงตัวเนี้ย
เดี๋ยวพิเศษให้ใช่ไหม <laughs> โอเค
เสร็จให้
แต่ว่า ช่วงนี้ใช้เงินเยอะเดี๋ยวต้องรอก่อนนิดนึงถ้ามันเป็นของเรายังไงมันก็ยังอยู่ไอโชว์ให้พี่ดูหน่อยสิสีม่วง
เนี่ยสวย เนี่ยสวยมาก ชอบตัวนี้
โอ้ยอลังการงานสร้าง สวยมากเลยสีม่วง เขาเรียกว่าลายหลวงเจียใช่ไหม
ค่ะแต่หนูเรียกไปในนั่นนะ
เป็นอะไรอ่ะ
บัวฉลองขวัญอ่ะไอ้บัวที่มันอยู่ในนา
บัวฉลองขวัญเป็นสีธรรมชาติไหม
ค่ะอันนี้เป็นเคมีค่ะ
เป็นเคมีเลยตัวนี้โอ้ยสวยมากอ่ะสีเคมีใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ามันสวยมากเลยดูนะนางเขา โอ้ละออคลังเมียนตีดอยู่มาโชว์ตีดนะ เหยื่อหน้ามาโชว์กระบาลวันนี้จะอยู่แต่ร้านนี้แหละ
ลายชบา
อันนี้
นี่อะไรสวยมาก
อันนี้ก็ออกในรูปอุ้ยอันนี้ก็ละออ ละออคลัง เขาเรียกลายอะไรอันนี้
ไม่ได้เป็นลายชบาเวอร์ชบา
เวสว่า อุ้ยสวยเนาะอุ้ยสีมันดูเนียนกริบเลยอะ สีธรรมชาติไหม
ไปเสียมันหวานธรรมชาติค่ะตัวนี้
โอ้โหบองชอบเลยพี่ชอบมากเลยอะ โอ้ยสวย ใครสนใจทักมานะ เจ้าของถ่ายจะหัวใจละลาย แล้วอยากได้ สวยมากค่ะ สวยสวยมากๆเลย
ถ้ามันเห็นตัวน่ะ
ถ่ายแล้วไม่อยากจะหยุดเลย
คนถ่ายน้ำลายไหล
ใช่น้ำลายใหญ่น้ำลายใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่เลย ลายออกใหม่ไม่เยอะเพราะว่าทำยากมัวแต่มัดด้วยค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยสวยสีเนี้ยขับผิวมาก
เออใช่ใช่เดี๋ยว
มาตายนะ
เออเดี๋ยวไปละ พยายามเก็บเกี่ยวความงาม
อันนี้มาใส่กันไม่ชอบ
มาแสน
จ้านี่มาใส่
100,000นะจ๊ะ